ตอนเนี้ย
อ๋อตอนแรกเรา33เอาบารอนเพิ่มมาไงพี่
บารอนกับนุกไม่มาป่ะวะหรือว่า
ไม่เรามา
33เหรอ
ใช่มาใช่ปะ
มาพร้อมกัน
พี่เฉิน
อันนี้เกินน้องโจ
ก็มีแค่33
และไอ้โจ
นี่พี่เฉินผมบอกให้เมื่อตอนบ่ายนี้ผมเข้ามาขายยาด้วยถามให้คุณดิ
เปียวเกียร์เยี่ยมมาก
เป็นแสนได้ตังค์เป็นแสน
ไอ้เกียร์จับกลุ่มห้าก่อนดิเกียร์เดี๋ยวเพื่อนกูเละ
ตัวขับกูบอกแล้วกูตัวขับ
เกินแล้วคันนี้เกิน
เฮ้ยจับผมห้าหน่อย
บางคันหนึ่งบางคนหนึ่ง
เรามี33
ขาดพรกับคอนเนอร์
พรคอนเนอร์มืดลาครับพี่
พี่มืดมา
มืดมา
ผมอยู่
นี่
ครับ
มืดอยู่นี่มืดมาแล้วเหรอ
ไม่สนุกไปยืนตรงกลางได้ไหมสนุกไปยืนตรงกลางกลุ่มที่ลงครับ
ก็งี้34ใช่ไหมเราต้องมีทั้งหมดเต็ม34ตัดติ๊บออก1
33
พรลา
3
มีซันแดงด้วยพี่
ไอพรลา3วัน
เหลือ31
อ๋อซันแดงพูดไม่ได้ครับสกอตบอกว่าซันแดงพูดไม่ได้ครับ
3คนแล้ว
ใช่อยู่แต่มันอยู่นี่แต่มันพูดไม่ได้
คอนเนอร์มันเจ็บหูนี่
3แล้วเนี่ยขาด3แล้วใครขาดใครอีกอะ
ไม่แล้วใครลงไปใครลงรถไปเนี่ย
นี่นู่นไงด้านซ้ายอย่างนี้
ไอเรืองไปอยู่ฝั่งซ้ายดิ
มืดลงไปทำเหี้ยตอนแรก
เจอไอปี
อย่าแตก
เต็มแล้วมืด
อย่าแตก
อ๋อไอสกอตบอกว่าซันแดงขาดครับพี่ มันพูดไม่ได้เนี่ยสกอตส่ง
เต็มแล้วมืด
ตอนเหมือนผมมืด
เต็มแล้ว
อยู่ตรง
แดงขาดไอ
โชว์พี่
โมจิ2ใคร
พี่โชว์มาโชว์อยู่นี่
โชว์มันแคสพี่มันแคสพอดีพี่
อ๋อโชว์แคสโดนปรับเหมือนกัน
แคสตอนไหน
แคสอะไรนะพี่
10 นาที
แคสก่อนเล่นเหรอ
แคสตอน 3 ทุ่ม 51ครับ 3 ทุ่ม 51
มันอยู่บ้านใช่ปะมันแคสที่บ้านปะ
ไม่แน่ใจ แต่ก็แจ้งไว้ค่ะในกลุ่ม
ค่าปรับเท่าไหร่ครับ
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหม
นับหน่อยโทนี่นับเลยกี่คน
อันนู้นนะครับ5
นี่นับตัวเอง5นะบางอยู่รถ
30ครับพี่ตรงเนี้ย
31กับบางวะ
ไม่นับแล้วนับบางแล้วคือ
30ขาด4ซันส้มไอ้ซันแดง
คอนเนอร์
คอนเนอร์ Shogun พร
เอ้ยแป๊บนึงนะ50 15 20 25 29มี29คนปะรถไอ้เหลืองครบปะเอ้ยเหลืองครบปะ
มีสี่
29คนครับครบแล้ว
ถูกต้องแล้วซันแดง Shogun คอนเนอร์พรแล้วก็ติ๊บ
ใช่ครับ
ค่าปรับ
5คน
ค่าปรับ
เอ้ยพี่เฉินผมคุยด้วยนิดนึงพี่
ไม่เป็นไร
พี่อันนี้คุยตรงนี้เลยก็ได้คุยตรงนี้เลยพี่ทีเดียว
คุยตรงนี้ก่อน
ไม่เฉินครับ
มาคุยกันหน่อยดิ
มีอัปเกรดวันประมูลคือเขาให้จ่ายแค่สิ้นเดือนนี้นะพี่ คือเงินเดือน
ต้องรวมเงินว่ามีเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่เงินเดือนน่าจะหาได้เท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวแล้วเขาจะให้จ่ายแค่เดือนนี้ครับ
หมายความว่าเราก็ต้องพูดเลยว่าเรามีเท่าไหร่ถูกปะ
ก็คือต้องให้ตังค์เขาไปเลยครับ
ไม่เขาให้จ่ายก่อนประมูลไม่ใช่เหรอหรือว่า30จ่ายเลย
30จ่ายเลย
เขาให้บอกจำนวนเราพี่แต่ถ้าเราถึงมาประมูลเราเงินไม่พอ
พี่จำได้ว่าเขาให้นี่
เงินประมูล
บอกเงินประมูลแล้วก็เก็บเงินก่อนประมูล
แล้วเก็บเงินก่อนประมูล
เก็บเงินก่อนประมูลก็คือแบบเหมือนเปิดวงเงินไว้อะว่าเราจะมีเท่าไหร่ใช่
แต่ถ้ามึงพูดเยอะแล้วมึงไม่ถึงมึงยุ่งนะ
ถ้ามีเกินล่ะถ้าสมมติถ้าพูดน้อยแล้วมีเกินล่ะ
ไม่ได้
ก็ได้แค่เท่านั้นเนี่ย
ก็จะอั้นแค่สมมติว่าพูดไป100ก็จะอั้นแค่100ถูกไหม
ได้ประมาณนั้น
ต่อให้มีมากกว่านั้นเราก็ไม่เราถ้าเกิดว่าเครดิตเรา
ไม่ได้ครับ
100แล้วก็ไม่ได้แล้ว
ได้ครับคือเท่านั้น
ก็ลองคำนวณตอนนี้เลยด้วยพี่ว่าก็เก็บเงินแก๊งจนถึงวันประมูลมีเท่าไหร่แบบส่งทุกคนตามที่แบบที่คิดไว้อะ แล้วก็บอก
อันนี้คือเราไม่ต้องจ่ายเงินเขาก่อนถูกปะ
ไม่ต้อง
ไม่ครับก่อนประมูลต้องจ่ายครับที่เราพูดยอด
อ๋ออันนี้แค่พูดยอดไว้ก่อน เหมือนถ้าพูด130มี130ก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ถึงก็มีไม่ถึงก็โดน
ไม่ถึงเขาตัดสิทธิ์ประมูลเลย
ใช่ วันประมูลน่ะเราต้องเอาเงินไปให้เขาวันประมูลเลย
ก็คือง่ายๆก็คือเราต้องพูดจำนวนเงินในวันประมูล
ใช่เราต้องพูดเครดิตของเราไว้ก่อนว่าเราจะมีเท่าไหร่
งั้นเดี๋ยวกูคำนวณอย่างนี้ก่อน เงินแก๊งตอนนี้มี80 ล้าน แล้วคำนวณให้พี่หน่อยครับว่าหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันประมูลนะประมูลวันที่25คริสต์มาส
26มั้งใช่ไหม
ไม่ได้พี่ต้องบอกถึงวัน
ประมูลวันที่26
วันที่30ครับ
ไม่ใช่เขาให้คำนวณถูกให้คำนวณอย่างนี้ถูกแล้ว
เราต้องคำนวณอย่าง
คำนวณแบบนี้ถูกแล้ว
เพราะวันที่
แล้วให้ประมาณแล้ววันที่30เราจะบอกว่าจำนวนที่เราหาได้เท่าไหร่
ให้พี่นะคือว่าเขาอะให้บอกยอดเด็ดปุ๊บก่อนประมูลวันนั้นอะเขาจะเก็บเงินที่เราพูดไว้ถ้าสมมติไอ้ผู้พูดเวอร์200 ล้านแต่ถึงวันประมูลมึงมีไม่ถึงเขาได้เงินมึงไม่ครบเขาก็ตัดสินมึงเลยไม่ให้มึงประมูลเลยจบ
ก็คือเขาให้พูดเครดิตไว้ก่อนนะครับเหมือนฝากเครดิตอะ
เหมือนฝากเครดิตอะ
เหมือนฝากเครดิตไว้อะ
ถ้างั้นเรื่องนี้ต้องถาม
หรอว่าที่พัด
พี่เชิญ
ยังไม่ติดเหรอ
200ไป
อะไรนะ
บอกเขา200ไป
มันตกคนละ1,560,000นะ1,560,000คูณ28ก็43 ล้าน
43 ล้านบวก40ตอนนี้ก็
จะเรียก
ตอนนี้ก็120กว่าล้านถูกไหม
ครับแล้วแป๊บนึงนะ40 ล้านต้องหักของอาทิตย์ที่แล้วไปด้วยนะ
มึง toxic เหรอ
ใช่ใช่อันนี้ไม่หมายถึงแล้วรวมให้ก่อนถึงประมูลที่แบบให้พี่เฉินอะไรก็แล้วแต่
เมเดี๋ยวเคลียร์กันเดี๋ยวค่อยๆบ้าน
ไม่แต่ว่าหักคนที่จ่ายไปแล้วด้วยนะแล้ว
ลบ6.8 ล้านอะแป๊บนึงนะลบให้
แป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เฉินคุยโทรศัพท์ก่อนได้
เหลือ36 ล้าน บวกกับอีก80ก็เป็น116 ล้าน
เป็นเสร็จก็120ประมาณ
เหลือ36แล้วก็มันจะมีบารอนเนี่ยแล้วยังไม่ได้นับเพราะว่าบารอนเพิ่งเข้าเดี๋ยวนะบารอนต้องบวกไปอีก
ว่า
แล้วบวก
เบ็ดเสร็จไม่เกิน120อ่ะที่เราจะมีอ่ะ
มึงก็บอกเขาดิมึงก็บอกเขาดิมึงก็บอกเขาดิเข็มอันเนี้ยฟังเข็มก่อนเข็มมันที่มันเข้าใจอ่ะเข็ม
เขาไม่ได้ให้แจ้งเงินวงเงินเราก่อน30พฤศจิกาพี่ที่เขาดีซีเขียนไว้อ่ะ
ก็บอกว่าต้องแจ้งก่อน
ก็แจ้งไงแล้วค่อยเอาเงินไปให้เขา
ก็ให้แจ้งไง
แล้วก็พอวันประมูลอ่ะเขาจะเรียกเก็บเงินให้เอาเงินสดให้เขาที่เราแจ้งไว้เข้าใจไหม
โอเค get แล้ว
แจ้งไว้แล้วเราก็จะได้มี passion รีบหาให้ครบอ่ะง่ายๆเลย
ง่ายๆมึงไปแจ้ง150
แล้วตอนนี้
วันประมูลมึงต้องเอา
ผมขอถามนะครับเฮียว่าเรื่องอาวุธเรื่องอะไรพวกนี้จะเอาไงต่อครับ เรื่องของให้หยุดก่อนถูกไหม
ถ้าอย่างนั้นแบบนี้
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่ว่า
อ่ะ ฮัลโหล มันกูดับเหรอวะ
Sound resumed. Muted.
เห็นรู้งาน
เหรียญดำ200 เหรียญอะเลยถามพี่ว่าพี่จะเอาไง
ถ้าถามพี่เรื่องอาวุธ สภาคุยกับพี่มาเรื่องชนปูน แล้วก็โควต้าของที่เราหายเหลือ1,000 กว่ากล่องอะ ทำให้เราได้ถึงสิ้นเดือนนี้ ถ้ามีปูนพี่ว่าต้องรีบเอาไปชนก่อนอะเพื่อได้กล่องดำขึ้นมาถือแล้วเรื่องอาวุธก็มาเคลียร์กันต่อดีไหม
แล้วแต่ครับอันนี้แค่บอกสถานการณ์ตอนนี้เฉยๆว่ามันข้อแม้ของไอ้มันไม่มีแล้วอะเพราะมันเป็นคนเดียวที่อาวุธแบบใช้ไม่ค่อยได้อะพูดตรง
ผมว่าไอ้ที่ไอ้กล่องชดเชยอะผมว่าเราน่าจะใช้ไม่ครบโควต้าหรอกครับ
ๆใช่ใช่
ใช้เท่าที่ใช้ได้ก็ได้ครับ อันนี้พูดผมว่าพูดเลยนะ
แล้วไม่ต้องไปเร่งเอาจนหมดก็ได้อะพี่
ใช่ครับ
ปล่อยก็ได้อะเพราะว่ามันเอาเท่าที่เราหาได้ดีกว่า
เพราะว่าพี่แค่ลองคำนวณเล่นๆว่าถ้าสมมติในกรณีที่เอามาค้ากำไรอะ
ครับ
ปูน6 ถุงคูณ มัน
เรามีปูนเท่าไหร่นะครับพี่ตอนนี้
พี่จะคำนวณก่อนว่าต่อกล่องอะปูนนึงมันราคาเท่าไหร่
กลม
ปูนตอนนี้ราคาเท่าไหร่
ก็12,000
ปูนถุงละ2,000นะพี่
ตกกล่องละ12,000ตีอาวุธ12,000เฮียแพงไปดีกว่า แพงดีกว่าตีอาวุธ12,000อะ
พี่เฉินผมแนะนำนะ ยังเดี๋ยวค่อยทำไหม
ผมว่าถ้าเราโฟกัสเรื่องประมูลอ่ะพี่ไอ้เรื่องปูน
ผมอยากให้โฟกัสทีละอย่างอ่ะ
ผมว่าเรื่องปูนอ่ะมันไม่ต้องชนครบก็ได้ไงพี่ชนเท่าที่อยากจะชนมากกว่า
ชน
ชนเท่าที่ใช้อ่ะพี่
ใช่มันเท่าที่ใช้ดีกว่า
มันไม่จำเป็นต้องเอามาหมดอ่ะ
ใช่มันไม่จำเป็นต้องเอามาหมดครับพี่ผมว่ามัน
เพราะก่อนเราก็ใช้
เพราะว่าเดี๋ยวเอาตรงๆก็เดี๋ยวก็ปีหน้าแล้วนะอีกนิดเดียวเองนะ
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขามาใหม่เดี๋ยวมันก็มีที่อะไรมาใหม่ลืมไปไม่ต้องละไม่เอาละไม่เอาละ ไม่ต้องชนละไม่เอาเลย
ถ้างั้นเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องประมูลก่อนว่าคิดไว้ก่อนว่าเงินเราจะมีเท่าไหร่
ก่อนประมูลน่ะเราจะได้เพิ่มอีก38 ล้านครับ
ก่อนประมูลเราได้เพิ่ม38 ล้านบวก80 ล้านที่มีที่ตัวพี่ตอนนี้
120 100เต็ม
หนูหักไอ้ที่ให้
120เดี๋ยวกลมๆอ่ะพี่120 120กลมๆ
80บวก38ใช่ไหม118
ใช่ครับ
ตีไปเลยพี่120กลมๆ
120กลม
ๆอะไรมี120กลมๆงั้นใครช่วยแก๊งได้เท่าไหร่กูถามต้องถามตรงนี้แล้วล่ะใครช่วยแก๊งเท่าไหร่เพื่อนเผื่อๆต้องบอกยอดแล้วว่ะเพราะไม่งั้น รอถึงประมูลไม่ทันว่ะ
ผม ก่อนประมูลผมให้6 ล้าน
ประมูลเกียร์ให้6 ล้านใช่ไหมอันนี้ต้องชัวร์นะเกียร์
เดี๋ยวหาให้
โอเค
เป็น126เป็น126
สี่
ผมให้2เลย
128
เฮ้ย126ดิเป๊มนี่มันหนึ่งหนึ่งอ๋อมึงบวกเอาเป็น120ไหม
ใช่ผมตีเป็นเลขกลมๆไงก็เป็น128ละอันเนี้ยของแวน
ผมน่าได้มาสองพี่
พี่กลัวเดี๋ยวเผื่อมันขาดล้าน2 ล้านชิบหายเลยนะ
ก็คือพี่จะตีแบบตามจำนวนจริงใช่ไหม
ดีกว่าไหมอ่ะมึงเผื่อเกิน2 ล้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวถึงเวลาเราไม่มีล้าน2 ล้านขึ้นมายุ่งอีก
ได้พี่
124 ล้านตอนเนี้ยที่เมื่อกี้ใครบอกให้2 ล้าน
แวนให้2 ล้าน
ผมให้2 ล้าน
แวน2 ล้านเป็น120ผมให้อีก6เป็น126ไง
โทนี่อีก2 ล้านเป็น128
เฮ้ย
ก็บอก
118เดี๋ยวนะ118ใช่ไหมบวกกัน2 ล้านเป็น120เกียร์บวกอีก6อ่ะ126อีก2 128อ่ะ
ครับ
ผมให้5 ล้านครับแต่ว่าผมให้ยืมก่อนได้20 ล้าน
โอเคบินมีให้ยืมได้20 ล้าน
ก็คือพี่ยืม
ในกรณีเหี้ยๆในกรณีเหี้ยๆเลยใช่ไหม
ไม่คือพี่ตีของผมไปเลยคือพี่อะผมมาให้แกง5 ล้านพี่เอาไปเลย20 ล้านเอาไปเผื่อก่อน
อ๋อแล้วค่อยเดี๋ยวมาคืนได้
แต่คืนผมแค่15 ล้านนึกออกไหม
โอเคเข้าใจครับงั้นไม่เป็นไรงั้นพี่ขอบวกไปยอดเต็มก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาเกี่ยวกันแล้วตรงบินจำได้
โอเครู้แล้ว20 ล้าน
เป็น 148
เพิ่งก๊อตบวกให้อีก2 ล้านเป็น130บินบวกอีก20 150
50
อีกไหมไม่ต้องถึงล้านมาเป็นแสนกันนะกูเอาหมดอ่ะมันถือเข้าไปเผื่อได้รถไป
เหลือไม่ถ้าสมมติถ้าเหลือมันก็ยังออกมาได้อยู่แล้วมันไม่โดนหักอะไรไง
มันรีได้500,000อ่ะ
โอเคงั้นบวกมาดี500,000 150 ล้าน500,000
เป็นชัยอีก500,000ครับพี่
โอเค151 ล้าน
เป็นเงินแดงได้ไหม
ได้
ที่แรก
หาแรกได้อยู่แล้ว
เงินแดง500,000พี่
แล้วก็หนูจะแจ้งอย่างหนึ่งว่าตอนนี้คือพี่เฉินเงินที่คนเขาจ่ายค่าเนี่ยค่าแก๊งเนี่ยมันจะมีเป็นเงินแดงด้วยเราต้องหาเราก็ต้องแลกให้เสร็จ
ได้เดี๋ยวให้แวนรีบหาให้ครับ
รับทราบ
ให้
ตอนนี้151 ล้านแล้วก็แป๊บนึงนะกูได้แล้ว
เฮ้ยเสียงตกปะกูไปอีกแล้วเนี่ยโหกู
อีกไหม
รับมึงลองคุยก่อนคุยกูได้ขายแล้วกู
มันจะมีที่คนเจอสกูด้วยนะอีกแต่มันขอเวลา4 วันอ่ะ
พี่ไม่กล้า confirm ยอดว่ะเดี๋ยวเวลาแม่ง cancel ในเหี้ยเดี๋ยว
ไม่เรามี
ปัญหาอีก
confirm เอาแค่ confirm วันนี้ก่อน
ที่ชัวร์ที่ชัวร์ก่อนดีกว่า
confirm อีกทีก่อนถึง
เพราะเรามีเวลาอีก 4-5 วันเลยนี่ใช่ปะ
ก็คือ27 27 27เราต้อง27 28 27 28เนี่ยเรามา confirm อีกทีเอาตรงนี้ให้มันไอ้นี่ก่อน ให้มันชัวร์ก่อน เอาที่ชัวร์ก่อน
เรามีแค่วันที่เรามีแค่เวลาแค่วันที่
ถ้าจะเพิ่มก็วันที่27 28ไม่น่าว่างกันหรอก
เต็มที่ไม่เกิน28อ่ะ
เออ
27ครับให้27แล้วก็บอกยอดแล้วให้จอนเราบอกวันที่30
พี่28พี่หลงบัง
ไม่เยอะงั้น27เอาง่ายๆเดี๋ยวเรามาเคลียร์ยอด
ไม่ 28คนไม่อยู่28คนไม่อยู่เยอะครับพี่ตี28ไม่อยู่กันเลยครับพี่
หนูลืมอันเนี้ยหนูยังไม่ได้รวมของพี่หลงนะ28คนอ่ะ
แต่สุดท้ายคุยโปรเจกต์นี้ที่คุยไว้ก็คือไม่รวมหลง
โอเครู้เรื่อง
2 ล้านครับ
ชมพู2 ล้านเหรอ
เป็น153ป่ะ
153
บวกให้2 ล้าน
155
จอน
เดี๋ยวมา
3 ดอลล้านครับพี่
3 ดอรวมเหรอ
มาเป็นคณะเหรอนี่มาเป็นคณะเหรอ
พูดเป็น
ไอ้เหี้ยมึงกระถินไหนสัตว์
มาเป็นคณะเหรอ
ถินเหรอ
ไม่ต้องพูดมาเป็นไอ้นี่คณะก็ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรวมกระถินไอ้สัตว์
156
ไอ้เหี้ยแม่งรวมกระถิน
ตอนนี้ยอด156นะ
156
ตีน
เฮ้ยชื่อนี้เสียไม่ได้
แล้วก็พูดรวมไว้ก่อนแล้วมึงเก็บยอดไว้แล้วก็ค่อยบอกวันที่30ก็ได้
แค่นี้หมดยังไอสัตว์โจ
ไม่มันไม่มีแล้วนี่
มีครับมีปูนครับ
โอเค
156.5
มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม
ผมไม่ค่อยมีตังค์เลย
ผมไก่นกนึงครับสองคน
157 157.5
บอลลอยไปอีก157.5นะเปรมจบไปเลย
กู10 ล้านเชิญ
พี่หลงตะโกนมาดิ20
157 167.5
เดี๋ยวมึงเท่าไหร่นะคุณ
10 ล้านเหรอ
167.5
เชี่ยพี่คุณพี่ด้วย
เวอร์คุณเวอร์10 ล้านเวอร์
แล้วก็บวกไปอีก 3.8 ล้านขวานกูออกแล้ว 3.8
โอเคบวก 3.8 เปรม 3.8 ก่อนแล้วก็
171.3
มีเท่าไหร่นะ
1 7 1 1 1 7
ไม่เดี๋ยวก่อนเอานึงเอาค่าสกูก่อนเท่าไหร่
กู3.8 ล้านออกแน่นอนกลับไปบ้านขายได้เลย
800,000หรือ 80,000พี่
3,800,000ครับ
171.3
เฮ้ยเมื่อกี้นี่บวกหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
เสียแรงที่ให้ไป25,000เมื่อตอนบ่ายไอ้เหี้ยคุณ
171.3
มึงนี่เหี้ยจริงๆไอ้สัส
ตีกลมๆ170 ล้านนี่นั่นแหละ
เหี้ยกูไม่มีตังค์
ไม่กลัวไม่ถึงแล้วกูต้องนับอีกทีนึงมันต้องรวมกันหมดเลยทำยอดไม่ได้
ไม่แต่มึงเหี้ยไง
พี่บอกครับ
มึงบอกอะไร
นั่นหน่อยป่ะพี่
ผมน่าประมาณนั้นแหละ
แต่10ไปถึงแล้วถูกไหม
น่าถึง10น่าถึง10
ผมมองว่าใครที่ไม่ชัวร์มันแบบพอเราถึงวัน
ยังไม่อยากไม่บอก
ที่หาได้ก็ไปทบกับเงินยอดพี่บิลลี่ก็ได้นะพี่
บอกว่าพี่มีเยอะนี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่คือ
สิ้นเดือนไงพี่คุณ
ไอ้ตรงยอดบิลลี่อะอย่างน้อยเดี๋ยวมันคือไปยืมเพื่อนกันก่อนได้ไงเข้าใจไหม
มันเหลือมันเอาออกได้คืนได้อยู่แล้วไงตอนจบ
คือเงินกูอ่ะกูให้ไปเลย 20M แต่คืนมาแค่15แค่นั้น
ไม่แต่ของผมคือสมมติว่าใครที่แบบไม่ชัวร์จะหาได้ก็เอาไปใส่
มันก็ไม่ได้ไม่งั้นยอดมันก็ไม่ตรงดิ
ไม่ยอดไม่ตรงมันจะคิดยาก
คือยอดกูมัน20 ล้านกลมๆไงเข้าใจไหม
ไอ้อย่าคิดยอดอย่าชนกับ
อย่าทำให้มันยากอย่ามันยากเดี๋ยวยาก
เดี๋ยวทำชีตแล้วก็ไปกรอกใครเท่าไหร่มันจะได้ชัวร์ๆแล้วก็ไปบวกกันทีเดียว
ไม่เราแค่แจ้งยอดสุดท้ายเราก็ยังมีเวลาหายเกือบเดือน
ใช่
อันนี้คือเราแค่ประมาณก่อนครับว่าเรา
ประมาณไว้ก่อน
เรามีเวลาเกือบเดือนในการหา
เอาที่ชัวร์ๆก่อนของวันเนี้ยเอาชัวร์ๆก่อน
ตอนนี้ก็ถ้ายอดที่คิดได้ชัวร์ก็160กว่า
ใหม่ว่าเซ็ตใหม่
ล้านนะ
ไอเปรมว่าเซ็ตใหม่ไหมเอาใหม่เลย
อ่ะเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ทำชีตให้พี่ผมว่าง่ายดี
เอางี้ไม่เดี๋ยวก่อนใครช่วยออกมาก่อนช่วยยืนแยกออกมาก่อนมันจะได้แบบไม่งงเว้ย
มึงตั้ง138
นี่เปรมพี่ทำให้มึงเป็นอย่างนี้ไม่ต้องมึงเดินเข้ามา
ตั้ง138
ไม่เดี๋ยวกูจะจดให้แป๊บนึงมึงรอบนึงรอบกูจดให้แป๊บนึงพอดีพี่จดใส่โน้ตแผ่นไว้อ่ะไอ้ที่มึงนะช้าๆนะ
ตั้ง118
เงินแกเมื่อกี้เท่าไหร่118
ใช่ที่118หูดับปะ
คุณแม่ครับอันนี้หักตอนที่เราไปเที่ยวแล้วใช่ไหมครับไม่ได้นับใช่ไหม
อะไรนะ
วันที่เราไปเที่ยวไม่นับเรื่องจ่ายใช่ไหมครับไม่นับใช่ไหม
วันที่เราไปเที่ยวที่คุยกันไว้คือจ่ายครับ
จ่ายล่วงหน้าก่อนนะ
กลับมาจ่ายเนาะโอเค
จ่ายล่วงหน้า
โอเคเงินแก๊ง118M ครับอ่ะเริ่มครับแวนเท่าไหร่แวน2 ล้านถูกไหม
ครับพี่
อ่ะ120เกียร์อีก6 ล้าน
เกียร์เพิ่งเกียร์6ต่อครับใคร
ผม2
โทนี่2 ล้าน
เอโทนี่2 ล้าน
2 ล้านครับ
โอเคชม2ต่อครับมีไหม
ของผมกับพี่เมลี่รวมกันเป็นล้านหนึ่ง
โอเคเปรมกับมะลิล้าน
บวกเสร็จแล้วก็พูดยอดเลยเพื่อนพูดเสร็จแล้วก็พูดยอดเลยจะให้เพื่อน
131
เดี๋ยวบวกทีเดียวเดี๋ยวพี่จดให้อยู่เดี๋ยวบวกทีเดียวเดี๋ยวบวกให้ทีเดียว
เนี่ยผมบวกอยู่พี่ผมบวกไปด้วยผมบวกไปด้วยตอนนี้131
ของพี่ก๊อตอีก
ก็สกอตอีก2 ล้าน
โอเคสกอต2 ล้านครับ
133บารอนกับสนุกบวกอีก1 ล้าน
บารอนกับสนุก1 ล้าน
134
ผมอีกหนึ่ง
ของมึงเท่าไหร่ล้านหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคบารอนสนุก1คนละรวม1 ล้านแล้วก็เข็ม1 ล้าน
1 ล้าน
เป็น135ครับเป็น135ครับพี่
20ครับ
สามดอล
ลี่20
แป๊บนึงบวกวิลลี่
แล้วฝั่งสามดอเมื่อกี้ยังไงนะครับทางฝั่งย่านสามดอ
3 ดอลล้าน
ไม่นะเปลี่ยนคนพูดด้วยดูดิ
อัน156ครับ
ตอนนี้3 ดอ 1M ครับ
156บวกของบิลลี่ไปแล้วเรียบร้อย156
เก็บ28M ไว้ก่อน
รวม3 ดอล้านหนึ่งไปยังเมื่อกี้เปม
รวมแล้วพี่รวมแล้ว
ไม่ไหว
โอเคมีไหมครับมีอีกไหม
เรื่องอะไร
ไม่ไหวจริงใครมีค่าปะ
ของกูไงเพื่อนของกู10 ล้าน
เลขอะไรเกียร์
เลข
1085
เจ๊ขออันหนึ่ง1059
ผมมีเค้ก
เค้กก่อนเค้กก่อน
166พี่166
128 128ของ
มีเลขอะไร
1059ครับ
อ๋อเปมกู 3.8
ครับ
โอเคสกู3.8
กู 3.8 M
1698 แสน
1698 แสนแล้ว
หายไปไหน2 ล้าน
มันมีใครที่เราลืมหมดไอจอนมึงมีได้ป่าวะเพื่อน
แล้วจอนด้วยจอนด้วย2 ล้าน
จอน2
ไม่ได้บอก
มึงให้สองมึงช่วย2ใช่ไหม
ใช่
มีแค่2
โอเคงั้นจอน2นี่ครับ171 ล้านแล้วนะ
1718ก็ยอดเดิม 171.8
171.8 ใช่ไหมครับงั้นบวกผมไปอีก200,000ไป
โอเคโอเคกลมๆงั้น171ก็เป็น1.172ถูกไหม
ใช่ครับ
172
โอเคตรงนี้ 2.2
2.2
โอเคแล้วแบบ172 M ทั้งหมดตอนนี้
ยังมีเศษบ่อยละ
ใช่ครับ
ซีโร่มีไหมซีโร่ซีโร่
มี500,000แต่ว่าเดี๋ยวขอหาอีก500,000ก่อน
คือมันเป็นอย่างนี้ชมคือถ้าเราบอกยอดเขาแล้วสิ้นเดือนนะครับมันเพิ่มไม่ได้แล้วแค่นั้นเองเลยอยากให้แบบว่าเป็นยอดที่แบบเฮ้ยมั่นใจเว้ยยอดนี้ได้แน่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สมมติถ้าหาเพิ่มได้ก่อนสิ้นเดือนก็บอกได้ถูกป่ะพี่
ก็บอกเพิ่มได้
ก็บอกพี่ได้ถูกป่ะ
ถ้าก่อนสิ้นเดือนบอกได้เลยครับแบบก่อนสิ้นเดือนมาบอกพี่ต่างหากว่าเฮ้ยพี่ได้เท่านี้นะเว้ยเดี๋ยวพี่ได้
ก่อนสิ้นเดือนนี้
ยกไปเลย
ก่อน
สิ้นเดือนนี้ครับเพราะว่า
ก่อน27ง่ายๆเลย27 27
คือง่ายๆ
27นี้
deadline
ใช่
คือฟังนะ deadline เราอะที่จะต้องบอกเขาคือวันที่27เพราะว่า28 28เรามันแต่ละคนมันไม่อยู่กัน
ใช่เดินทาง
หนึ่ง
ขอให้27ขอให้มาคุยกันทุกครบทุกคนนะ
27 27ขอสุดท้ายเลยครับ27สุดท้ายมาช่วยกันช่วยคุยกันหน่อยประชุมแก๊งมั่นใจว่าหาได้อะไรเงี้ย
แล้วก็จะบอกว่า27อ่ะเราคุยเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแค่เงินต้องวันนั้นนะแต่ถ้าเราหาได้ในพ้น30ไปด้วยก็ดี
แต่ถ้าหาได้แบบว่าหลังๆแบบไปหามาได้ก็บอกได้นะพอถูกก็
แต่ว่าถ้าจะไปหาเพิ่มอ่ะ
มันเสี่ยง
อย่าลืมในส่วนที่ตัวเองต้องจ่ายแก๊งด้วยนะ
ใช่ครับอย่าเสี่ยงเกินไปนะเอาเท่าที่ช่วยได้นะครับ
ดีๆใช่เอาเท่าที่ช่วยได้นะไม่ต้องฝืน
ใช่ใช่เอาที่ไหวนะเว้ยเอาเท่าที่ไหวไม่เป็นไรเข้าใจ
เพราะตอนนี้172ก็ถือว่ามือวาแล้วครับ
เฮ้ยนะหลง
174
รูปี
ดี
รูป้ามันดิสัตว์ไอ้ดี
อย่าก็2 ล้านไงเพื่อน
อ่ะหนึ่ง
มึงยังมีตังค์เหรอไว้หลง
174 174
ไม่มีแต่กูหาได้
พี่ผม
174ครับพี่
พี่หลงหา6 ล้านเผื่อด้วยดิ
มีแก๊งไหนให้ยืมเมื่อไหร่กูขอยืมมันบอกวันนั้นเดี๋ยวคืนวันนั้นเลย
เอายามา
มีแก๊งไหนให้กูยืมบ้างกูยืมเดี๋ยวกูคืนให้วันนั้นเลย
แก๊งน่าจะประมูลหมดที่หน้าบัก
มีว่าแต่ขอยืมให้ขอยืม20 ล้านเดี๋ยววันนั้น
พี่แต่
มีอะไรมาปุ๊บเดี๋ยวคืนได้เลย
ใจผมอ่ะงานเนี้ยไม่อยากยืมใครเลยอ่ะแค่คนในแก๊งเดียว
มีอาหารไหม
เอาแบบเท่าที่มี
ไม่
ผมมีครับคุณไม่มาเอาเค้ก
ที่ว่าเดี๋ยวการจะมาพี่จะเติมคืนให้
ใช่ผมก็อยากนะ
มีไหม
430
การมากูเติมคืนให้
เท่าไหร่วะพี่ตอน
ไอเรือไปเช็คตลาดดิเอ็มเท่าไหร่เลย
ใครมีใครขายไหมไม่มีใครขายไหมทักตอนนี้เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮียมึงอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยว
ถามก่อนพอดีมีน้องทักมาว่าเฮ้ยแก๊งเราอ่ะใครจะขายแท็กมีคนประกาศหรือเปล่า
มี 2.5
ขายกูขาย
เท่าไหร่
2.5
2.4
ขาย 2.5 เหรอ
2.5
ให้พี่เซให้พี่เซให้พี่เซ
พี่เซเข้าแก๊งมาพี่ไม่ต้องเอาเงินพี่เซเข้าแก๊งมาพี่
เฮ้ยพี่เซยังไม่ได้พูดยอดเลย
มีตังค์ก็ดีรอซื้ออยู่รอหนึ่ง
เนียนเนียน
แต่ยิ้มเย็นบอก
รู้อยู่
ไอ้ดีไลน์ที่ปักหมุดรอซื้ออยู่ เฮี้ยมาก
ไม่ต้องทัก DC
ไม่น่าถึง
เฮีย
2 ล้านครับ
ไอ้ดีไลน์ที่ปักหมุด
เออทักผมมาครับทักผมมา
น่าจะเกือบ
ไม่ต้องห่วง
จะบอกให้
ตอบ
ช่วงแรกนี่ทักกูมาโคตรเยอะ
ถ้าทักไอ้เรื่องมาอาจจะได้3 คนครับมีคนอยู่ในห้องคุยได้อยู่
ครับ
อ๋อมันถามว่าขอไปลองได้ไหมขอลองได้ไหม
แท็กก็คือแท็กอะ
ถ้างั้นก็คร่าวๆประมาณนี้ถูกไหม
ไปข้อความมาเลยข้อความ
ยอดรวมเท่าไหร่เฟรม
969
พี่เฉินอย่าลืมหักค่าเข้างานด้วยนะพี่
เออ
เข้างาน100,000
ถูกครับถูก ต้อง list รายชื่อ
เอาแค่หัวเข้าไปก็ไม่มันจะได้ไม่ต้องเปลืองอ่ะผมว่า
ใช่
ผมไม่เข้า
เออผมจะไม่เข้าเหมือนกัน
พี่ว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีฉายสไลด์ให้ดูข้างนอกครับ
เออหนูว่าต้องมีนะ
น่าจะมีฉายสไลด์ให้ดูครับไม่น่ากังวล
ก็ได้
จริงๆไม่น่ากังวลครับอีก10 กว่าล้านนะแต่
เพราะเหตุผลที่เขาไม่อยากให้เข้าไปเพราะว่าเขากังวลเรื่องภาพไม่โหลดแค่นั้นเองครับเขาเลยต้องให้เป็นหัวละแสนแต่ละแก๊งอ่ะมันเข้าไม่หมดหรอก
เพราะว่ามึงก็มีเก็บเงินแก๊งด้วยไงแต่มึงไม่ได้เอามารวมถูกปะล่ะ
ใช่นี่รวมแล้วนี่คือรวมเงินแก๊งที่เราเก็บมาถึงอาทิตย์นู้นเลยเพื่อน118 ล้านนี่คือรวมเงินแก๊งตั้งแต่ week เนี้ยไปถึง week
ถึงสุดท้ายแล้วอ่ะถึงสุดท้ายจริงๆอ่ะพี่อันนี้คือคิด
ถึงวันที่24ถูกไหม
ของอ่ะก็ไม่ต้องรับแล้วพี่ถ้างั้นอ่ะปล่อยเลยของปล่อยไปก่อน
พี่ก็ว่าของปล่อยไปก่อนดีกว่ามั้ง
ครับเพราะเราโฟกัสเรื่องเดียวไง
ตอนนี้เราโฟกัสเรื่องเดียว
เราลุมทีละอย่าง
เราโฟกัสประมูลไปเลย
เราลุมไปเลยเพราะว่าอย่าลืมว่าจะปีหน้าแล้วไงเดี๋ยวเรื่องอาวุธแป๊บเดียว
เออจริงถ้าถามพี่มังกรรอก่อนได้ไหมเดี๋ยวจัดให้รอก่อนได้ไหม
รอกาชา
ไม่ซีเรียสครับผมไม่ซีเรียส
รอได้เพราะตอนนี้มันไม่มีข้อแม้แล้วไงอย่างมากก็แค่เหรียญแค่เหรียญ200เหรียญแค่นั้นจบ
งั้นเป็นมังอดใจไว้ก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวช่วงสิ้นปีเดี๋ยวมันเผื่อมันมีอะไรดีๆเดี๋ยวพี่จัดให้
ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับไม่ซีเรียส
พี่ช่วยอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยอ่ะ
ให้ก่อน
เดี๋ยวพี่เอาไปโปะให้
ได้อีก3 นาทีจุด10อ่ะจะไปขาย
42
ที่เหลือรวมแคปสรุปที่เหลือเจอแคป
สรุปยอดหน่อยเท่าไหร่นะพี่จด
เปมขอยา
174 174
174
เจ๊ลงไปเลยกูไปขายกู
สิ้นปีกาชา
ใครที่ดูอยู่บอก
ยานแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
รับนะครับตรงเนี้ย
ไม่มึงมียากินไม่ได้เป็น
กูไหว
ยานแล้วเว้ยสัตว์กูบอกให้
กูล้านหนึ่งกูเติมล้านหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรู้
กาชาล้านหนึ่งอะ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ถ้าเจอคนขายยาแวะให้1 เม็ดนะคะ เม็ดเดียว